สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง aemie หนึ่งสองสาม นะคะ วันนี้เห็นเราในสถานที่เดิมก็แปลว่าเราจะมาดู reaction นะคะ ซึ่งเป็นการดู reaction เพลงหมอนอิง แต่ทุกคนจะสงสัยใช่ไหมว่าแบบเราดูไปแล้วนี่ แต่เวอร์ชันนี้ไม่ใช่เวอร์ชันที่เป็น original แต่เป็นเวอร์ชันที่น้อง NuNew นะคะร้องกับน้อง ALLY ซึ่งเมื่อคืนก็คือ YouTube มันเด้งขึ้นมาตึ้งว่าทางค่ายดูมันดีอะคือมีลงมาก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วงั้นวันนี้เราต้องดูไปค่ะก่อนไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็พาเพื่อนมาดูตามเพื่อนมาดูไม่ว่าจะเป็นพี่ป้านาอาก็ตามมาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปนะคะถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกก็คือทุกคนสามารถคอมเมนต์ลงใต้ล่างได้เลยนะคะไปค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันเลยอุ้ยมันก็จะสั่นๆหน่อยอะเนาะ
อย่าเกรงใจอะไรที่ฉันได้ให้เธออย่ากังวลไม่ต้องคิดมากกับฉัน
ไม่ทุกคนยังไงเสียงน้อง NuNew ก็คือเอกลักษณ์อะคือมันเพราะอะเฮ้ยมันเพราะอะเพราะอะเพราะมากอืม
ความรักฉันไม่อยากเท่านั้นนะเธอโอ้
บอกได้นะ
อุ
เมื่อไรก็ตามที่ต้องการบอกฉันนะให้ฉันได้ทำเพื่อเธอความรักฉันเป็นของเธอไม่ว่าสถานะใ
้ย เพราะอ่ะ
ใจเป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธออยากพักใจ
ด ภาชนะที่คอยซับน้ำตาเมื่อเธอร้องไห้
เป็นสายลมที่ผ่านเธอที่ไม่มีวันห่างไปไหนเป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการ
เป็นให้ได้
ทำได้ทั้งนั้นถ้าเป็นเธอ
ขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมายเป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคย
เพราะนะ
เป็นเพียงคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ
คำว่าคนรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พออาจยังไม่ใช่ที่รักแค่ฉันได้รัก ก่อน
วันใดที่เธออยากรักแล้วเธอค่อยรักต่อ
รักของฉันยังมีจะรอแค่คิดถึงกันบ้างก็พอ I'll be there for you
ผ้าเช็ดหน้าที่คอยซับน้ำตา
เป็นสายลมที่ผ่านเธอที่ไม่มีวันห่างไปไหน เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการ
ทำได้ทั้งนั้นถ้าเป็นเธอ
ขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอ
โอ้
ไม่ได้หวังอะไรมากมา
ย โคตรเพราะเลย
ย เป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคย
เป็นเพียงคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ
คำว่าคนรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ Yeah, yeah, เป็นให้ได้ทั้งนั้น
โคตรเพราะเลย
ที่เธอต้องการ ถ้าเป็นเธอ
แค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอ
ไม่ได้หวังอะไรมาก
ไม่ได้หวังอะไรมากเป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคย เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ คำว่าคนรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
อุ้ยเพราะ เพราะมาก โหยทุกคนตบมือต้องตบมือ เพราะมากอ่ะแล้วคือแบบเสียงNuNewคือเพราะอยู่แล้วแล้วบวกกับเสียงน้อง ALLY คือแบบมันเพราะอิจฉาอิจฉาคนร้องเพลงเพราะมากซึ่งแบบ จริงๆคือแบบอยากจะบอกว่าอะไรวะให้ค่ายดูมันดิแบบจับNuNewแบบ ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ได้ป่ะแบบร้องคู่กับคนนี้อะไรเงี้ยแต่แบบเพราะมากเพราะเพราะจริงเพราะขนจะลุกจริงๆก็คือแบบ มันเพราะอ่ะคือด้วยความที่แบบอ่า น้อง ALLY ก็คือเราแบบได้ฟังน้อง ALLY ร้องเพลง ก่อนหน้านี้เพลงอะไรอะ จำไม่ได้แล้วอะผ้าเช็ดหน้าใช่ป่าวะเออสักเพลงหนึ่งเนี่ยแหละอุ้ย ขอโทษที่จำไม่ได้แต่ว่ามันจะมีเพลงหนึ่งแล้วก็มาฟังร้องใน The Mask ซึ่งแบบโห โคตรเพราะเลย แล้วพอเนี้ยมาร้องคู่กับน้อง NuNew ก็คือแบบพอก็พอคือแบบแล้วเสียงมัน smooth คือมันน่าฟังแบบเราสามารถฟังอย่างเงี้ยซ้ำๆได้ <laughs> เข้าใจใช่ปะ โอ้ยเพราะ ไปค่ะ ก่อนไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาดูด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย